สวัสดีอีกครั้งนะครับชาว biker ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมในรอบดึกครับจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการฝึกซ้อมรอบ PR 1 ชั่วโมงเต็มๆเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยฮะตัดสิน Q2 10 คนแรกเข้าไปรออย่างสบายใจละส่วนคันที่ 11 ลงมาก็จะต้องไปลุ้นต่อนะฮะใน Q1 ว่าใครจะเป็น 2 คนนะครับผู้โชคดีที่เอาตัวรอดไปลุ้น grid start ในรอบ Q2 กันต่อไปนะครับทุกคนสปอร์ตทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2รับหน้าที่ถ่ายทอดสดนะฮะพรุ่งนี้กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นเล็กนะครับใครว่างใครสะดวกก็ไปรับชมนะฮะตามช่องทางที่แจ้งกันไปล่ะแต่ถ้าไม่สะดวกนะครับไม่มีเวลาดูก็มาติดตามรับฟังข้อมูลการ วิเคราะห์นะครับการพูดคุยกันหลังการลงสนามทุกรอบจากผมได้นะครับโดยเฉพาะในทาง Facebook Fanpage อันนี้จะเรียลไทม์กันนิดนึงนะนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้บรรยากาศ4 ทุ่มฝนโปรยปลายมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับจะพยายามกระแทกเสียงดังๆหนักๆหน่อยเพื่อที่จะกลบเสียงฝนกลบเสียงลมแต่เข้าใจว่าคงจะกลบไม่ได้หรอกนะครับไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหใครนะเห็นพูดดังๆแบบนี้นะครับ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะในส่วนของ PR นะครับว่าใครเป็นอย่างไรกันบ้างนะวันนี้ดินฟ้าอากาศในรอบบ่ายถือว่าร้อนขึ้นกว่า FP1 อยู่พอสมควรในอุณหภูมิพื้นแฟกนะฮะ ในช่วงสายๆรอบ FP1 นั้น 29 องศากำลังดีครับแต่รอบบ่าย PR นั้นขยับไปเป็น 37 องศาแต่ก็ยังไม่ถือว่าร้อนมากนะครับยังคงโอเคยังคงได้อยู่อุณหภูมิอากาศนั้นช่วงสายๆอยู่ที่ 26 องศารอบบ่ายขยับขึ้นมาเป็น 28 ก็ถือว่ายังไม่ร้อนอบอ้าวนักนะครับทุกคนนักแข่งก็โอเคชิวๆกันได้อยู่ฮะ setting ยางนั้นก็ยังคงเป็นยาง medium medium นะครับสำหรับหลายๆคนเป็น setting พิมพ์นิยมฮะ ในขณะที่บางคนก็อาจจะเป็น medium soft นะครับยังไม่มียาง hard นะ ยาง hard เนี่ยคงจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าอุณหภูมิยังถือว่าไม่สูงมากนะครับยาง hard ก็ต้องมาในอุณหภูมิที่มันร้อนๆกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็จะต้องเบรกหนักๆอะไรกันประมาณนั้นแหละ เร็วที่สุดในวันนี้นะครับรอบ PR กลายเป็น Marc Marquez นะครับแต่สถิติของเปโก้ยังคงอยู่นะครับมาร์คนั้นช้ากว่านิดเดียวเองนะครับแค่ 0.01 ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว Marc Marquez มาคันแรกนะครับมาโกเบเชกี้มาคันที่ 2 อันดับที่ 3 เป็นฟรังโกมอร์บิเดลี่ครับอันดับที่4ฟรานเชสโกบัญญายาอันดับที่ 5 อเล็กซ์มาเกสอันดับที่ 6 จอห์นเมียอันดับที่ 7 ลูก้ามารินีอันดับที่ 8 ฮอยมาตินอันดับที่ 9 เปโดรคอสตาและอันดับที่ 10 ฟาบิโอ ดิจานาโตนิโอครับนี่คือ 10 คน 10 คันนะฮะอยู่ใน Q2 เรียบร้อยครับ ส่วนคนที่ไม่ผ่านครับอันดับที่ 11ฮะโยอันซาโก้12 Fabio Quartararo 13 แบรดบินเดอร์ 14 มาริวินยาเลส 15 ราอูล เฟอร์นันเดส 16 แจ็คมิลเลอร์ 17 เอเนียบาสตินินี 18 เฟอร์มินเดแกล 19 ออกุสโต เฟอร์นันเดส 20 อเล็กซ์ ลินส์ 21 ไอโอกุระ 22 มิเกล โอลิเวล่าแล้วก็ 23 ก้องสมเกียรติจันทรานะครับ เวลาของก้องนะฮะก็ตามหลังหัวแถวอยู่นะครับประมาณ 2.036 ก็ยังคง drop ลงมานิดนึงไม่ใช่สิฮะหมายถึงว่าเร็วขึ้นหน่อยนึงเมื่อเทียบกับช่วงสายๆนะครับ ช่วงสายๆรู้สึกว่าประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ 2.2 แต่ในรอบบ่ายก็ขยับมาประมาณ 2.0 นะครับเอาล่ะก็มีพัฒนาการนะครับในเชิงบวกค่อยๆขยับปรับเวลาลงมากัน เวลาใน ของแต่ละคนนี่ค่อนข้างที่จะเคี่ยวมากนะครับเพราะว่าจะต้องตัดสินไง ว่าใครเนี่ยเข้าไปใน Q2 นะครับก็เลยทำให้ช่วงประมาณ15นาทีสุดท้ายเนี่ยโอ้โห เวลาเบียดกันเวลาว่าตบกันไปตบกันมานะครับสนุกเหลือเกินล่ะ อยู่ในวินาทีเดียวกันในวันนี้นี่มีอยู่แค่10คน ถือว่าเวลาเนี่ยโอ้ โหดร้ายเลยนะครับ10คนเท่านั้นนะปกติมันจะ15 16นะ วินาทีเดียวกันเนี่ยแต่ในรอบ PR นี่130เนี่ยมีนะครับมีแค่10คนตั้งแต่ Marc Marquez นะครับ 130.48 นะฮะมาจนถึงอันดับที่10ดิกเจียนะครับดิจานาเดโยนะฮะ 130.915 นะครับ นะครับมาดูที่ความเร็ว top speed บนทางตรงนะครับความเร็วทั้งหมดทางตรง350เมตรเนี่ย ไม่ใช่530เมตรแม่ขออภัยนะครับฝนตกทำผมเบลอนะครับ ใครเร็วที่สุดนะครับกดเวลาช่วงเช้ารู้สึกว่าจะเป็น303นะฮะโดยลูก้ามารินี แต่มาในรอบบ่ายนั้นกลายเป็น แบดบินเดอร์นะครับรอบบ่ายนั้นช้าลงฮะทุกคน ช้าลงกว่าเดิมนะฮะแค่300เองนะครับ300นี่หลายคนเลย ทั้งแบดลูก้าก็ยังคงมาใกล้เคียงนะฮะเปโดร เบเชกี้ครับ โยฮันซาโก้โอ้ พวกนี้นะครับ300แล้วก็ช้าสุดก็เป็นกลุ่มของ ยามาฮ่าครับ กล้องสมเกียรติด้วยนะครับ เสียแฟบก็293เอง ช้ากว่าประมาณ8กิโลเมตรนะครับรวมทั้ง กล้องสมเกียรติด้วยนะครับประมาณ8กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะช้ากว่ากลุ่มหัวแถวเขา ที่น่าสนใจคือออกุสโต เฟอร์นันเดสครับ ยามาฮ่า YZF นะครับ M1 YZR ขออภัยโอ้ทำไมหลงบ่อยจังเนี่ย YZR M1 นะครับเวอร์ชัน V4 ของเขาเนี่ย top speed ต่ำที่สุดในรอบบ่ายครับแค่289โอ้โห นะครับทำไมมันต่ำอย่างนี้ฮะแล้วก็ล้มไปด้วยนะครับในช่วงบ่ายเนี่ย รอบเช้าก็มีปัญหาทางเทคนิครอบบ่ายก็พลาดล้มกันไปแต่ไม่เจ็บนะไม่เจ็บ นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เอาล่ะนะครับมาดูในส่วนของทาง ความเร็วแต่ละ sector นะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สนามหนึ่งก็จะแบ่งเป็น4 sector นะ sector แรกก่อนเลยนะครับก็เป็นพื้นที่ของระหว่างทางตรงนะครับจุดปล่อยตัวนั่นแหละนะฮะ จุดเข้าเส้นชัยนั่นแหละก็จะมี chicane 1 2 3แล้วก็มีทางตรงสั้นนะครับแล้วก็มีโค้งขวาต่อเนื่องนะครับ2โค้งเป็น sector ที่ เรียกว่าโค้งเยอะสุดแล้วก็เป็นโค้งสั้นที่สุดในสนามนะครับ character ของตรงนี้นะฮะ ใครพลิกรถใคร เข้าโค้งต่อเนื่องนะครับ chicane ได้ดีกว่าเป็นหมอบิเดลี่ครับเด็กถิ่นนะฮะ VR46 หมายเลข21ครับ ตามมาด้วยทั้งยวนเมียทั้ง Marc Marquez เบเชกี้อาคอสตาวินยาเลสปาตาโรมานะครับคันที่7ช้าสุดนะครับเป็นโอลิเวล่านะครับเป็นโอกุระ เป็นก้องสมเกียรตินะครับโอ้ทั้งยามาฮ่าทั้ง ฮอนด้าทั้งอาพิเลียเลยนะครับมาอยู่ตรงนี้กัน มาดู sector ที่2นะครับ sector ที่2เป็น sector ที่เรียกว่าต้องเผชิญกับโค้งเนี่ยน้อยสุดละ เพราะว่ามีแค่จริงๆเนี่ย2โค้งนะฮะ6นะครับโค้ง6โค้งซ้ายยาวๆแล้วก็โค้ง8นะครับก็เป็นโค้งซ้ายความเร็วปานกลางนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่ทางตรงยาวที่สุดละนะ300ก็อยู่ตรงจุดนี้ครับที่เป็นความเร็ว300นะ สนามนี้มีทางตรงอยู่3จุดครับที่ระยะทางใกล้เคียงกันประมาณ530นะครับ520 530เมตรเนี่ยนะ ตรงนี้ใครเร็วสุดในทางตรงเอ่ยนะครับใน sector ที่2กลายเป็นอาคอสตาครับ เบเชกี้บินเดอร์โอ KTM แรงในทางตรงอยู่แล้วฮะ เปโก้มานะครับมาร์คมาอเล็กซ์มานะครับนี่คือ กลุ่ม top 6 top 7นะ แล้วก็ช้าสุดก็เป็นออกุสโตเฟอร์นันเดสนะครับ V4O นะครับ V4 ก็เห็นไหมฮะว่า top speed ของเฟอร์นันเดสจะต่ำสุดเนี่ย พอมาใน sector นี้รู้เรื่องเลยฮะ แล้วก็โอลิเวล่าด้วยนะฮะก้องสมจิตจันทราครับ มาดู sector ที่3นะครับ sector ที่3ก็ เป็น sector ที่เรียกว่าเจอโค้งขวานะฮะแบบยาวๆ เป็น sector ที่มีระยะทางเนี่ยยาวนะครับต่อเนื่องกันยาวที่สุดในบรรดาทั้งหมด4 sector นะครับ top speed เกือบ300ก็มาจากที่นี่นะครับแล้วก็โค้งนะฮะ โดยเฉพาะโค้งที่11เนี่ยซัดมาเท่าไหร่เลยนะ230 240เลยตรงนี้นะครับโหดมาก มาดูนะฮะใคร ชอบโค้งความเร็วสูงๆครับอ้าวกลายเป็น Marc Marquez นะครับมา จำได้ไหมฮะว่าช่วงสายๆนั้นมาร์คไม่ดีฮะใน sector นี้ รู้สึกว่าปรับปรุงได้น่าชื่นชมครับ sector นี้เป็น sector ที่มาร์คพลาดใน sector เดียวเลยนะฮะอันดับเลยกลางตารางไปเลยนะครับในช่วง สายๆในรอบ FP1 แต่พอมาในรอบ PR เขาปรับปรุงนะฮะทีมงานปรับปรุงได้ก็เลยทำให้มาคันแรกเลยนะครับก็ตามมาด้วยมารินีเบเชกี้นะครับเปโก้เด็กถิ่นนั้นนะครับแล้วก็อเล็กซ์มาเคสนะครับแล้วก็มอร์บิเดลี่ฮะ ช้าสุดยังคงเป็นก้องสมเกียรติจันทราครับโอลิเวล่าแล้วก็ออกุสโตเฟอร์นันเดสกับ V4 Yamaha ของเขาครับ sector สุดท้ายนะครับเป็นจุดที่จะต้องเบรกหนักที่สุดในโค้งที่14เลยฮะเบรกประมาณเหลือประมาณ60นิดหน่อยเอง หลังนั้นก็จะเป็นโค้งความเร็วปานกลางนะครับ ในโค้งซ้ายนะครับ2โค้งสุดท้ายก็คือ15กับ16แล้วก็อัดนะฮะไปสู่ทางตรงเลย นี่คือ sector สุดท้ายนะครับไม่ลึกลับซับซ้อนเหมือน sector อื่นเขาก็ เร็วที่สุดกลายเป็นเบเชกี้ฮะกลายเป็นเปโก้กลายเป็นมาร์คโอ้นะครับ2ค่าย home race นะครับทั้งอาปิเลียทั้งดูคาติสู้ใน sector นี้นะ ดิเกียก็มาด้วยนะครับมาตินก็โผล่มาด้วยนะ รวมทั้งมอร์บิเดลี่ครับช้าสุดยังคงเป็นก้องสมเกียรติเป็นไอโอกุระแล้วก็เป็น มิเกลโอริเวล่านะฮะ เอาล่ะนะครับเราได้เห็นนะฮะความเปลี่ยนแปลงความเป็นไป สถิตินะครับยังไม่ถูกทำลาย แต่รุ่นรู้สึกว่ารุ่นกลางนั้นจะทำลายไปแล้วนะฮะรุ่นกลาง แต่รุ่นเล็กนั้น ยังนะครับแล้วก็รุ่นใหญ่ รุ่นเล็กไม่แน่ใจนะฮะแต่รุ่นกลางเนี่ยจำได้นะครับว่าสถิติเนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ในส่วนของ MotoGP เนี่ยสถิติยังคงอยู่ฮะ พรุ่งนี้นะครับเราจะได้เห็นการต่อสู้อันดูเดือดเร้าใจแค่ไหนในการแย่งนะฮะ Q2 รวมทั้ง Q1 อีก2คันกันนั่นแหละ ถ้ารายชื่อ Big Name นะครับพวกที่ไม่ผ่านใน Q1 เนี่ยนะ อย่างควาตาโร่อย่างนี้นะครับกูบุตรวิดนะฮะ หรือแม้กระทั่ง เฟอร์มินอย่างเงี้ยรถก็น่าจะได้น่าจะไหวแต่ปรากฏว่าก็ทำได้ไม่ดีพอนะครับเฟอร์มิน2สนามแล้วนะ ซ้อมมาได้ไม่ดี ก็คงจะต้องเป็น KTM ของบินเดอร์อีกคนนึงนะครับที่น่าสนใจ เพราะว่ามี sector ที่เร็วอยู่ฮะเพียงแต่ว่าบาง sector พอทำพลาดก็หายไปเลย นี่นะครับรายชื่อ Big Name นะ แล้วก็ใน10คนแรกเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมโอ้2คนจากทีมโรงงาน Honda วันนี้เซอร์ไพรส์นะครับเข้ามาในคันที่6คันที่7เลย ในส่วนของออยมาตินนั้นต้องไปขอบคุณเบเชกี้อย่างแรงนะฮะ เบสก็ใช้เป็นหัวลากให้ฮะให้มาตินเนี่ย ดึงนะครับ ดึง ใช้จังหวะ slipstream นะครับขึ้นมา เลยทำให้มาตินจากที่จะจมทะเลหายไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าได้เพื่อนร่วมทีมไปฉุดไว้ทันนะครับ ก็ถือว่าเอาละนะฮะเป็นเรื่องที่ดีนะครับช่วยเหลือกันในทีมกันไป แล้วก็ ในส่วนของทาง KTM นะครับก็อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดสักเท่าไหร่นะเปโดรมาตามจริงคนที่จี๊ดจ๊าดคนที่น่าสนใจในช่วงแรกๆมากกว่าใครเลยเนี่ยก็คือบาซินี่ฮะ แต่พอจะ final กันจริงๆไม่ไหวครับไม่ไหว ลากไม่ไหวเลยกลายเป็นว่าเปโดรนะฮะที่เอาตัวรอดมาได้ น่าเสียดายกับ Honda นะครับโยฮันซาโก้นั้นก็มาคันที่11นะครับก็ไม่ทันละ เราได้เห็น การ เปลี่ยนของ aero นะครับใน หลายๆทีม หลายทีมก็ใส่ aero ใหม่นะครับบางทีถ้าเขาไม่บอกถ้าไม่สังเกตเนี่ย ก็คงจะ ไม่อาจจะรู้ได้นะครับว่าเปลี่ยนตัวไหนมากันแน่อย่าง Honda เนี่ยอาจจะมีปีกมีอะไรใหม่เข้ามา จะเป็นประมาณนั้นนะครับ หลายทีมก็แอบจะมีลูกเล่นมีอะไรนะฮะตามที่กฎกติกาเขาจะเอื้อเอาไว้ละนะ ก็อุณหภูมิมันผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไม ความเร็ว top speed มันถึงหายไปเยอะจัง นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ก็เวลาก็ถือว่าโอเคอยู่เวลาในภาพรวมเนี่ยแต่แค่ประหลาดใจนะฮะว่า ทำไมมันหายไปประมาณเกือบ5 กิโลเลยนะฮะจริงๆน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าพรุ่งนี้ Q2 จะอย่างไรกันบ้างนะเรามองว่า Marc Marquez ยังคงเป็นนักแข่งที่เรียกว่ากดมาหัวแถวได้โดยแบบว่าไม่ต้องยากต้องเย็น จุดเด่นของเขาก็คือในรอบนี้นะครับด้วยยาง medium เนี่ยฮะทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเปรียบเทียบใส่กับคนอื่น ผมว่านี่แหละครับนี่จะเป็นตัวที่จะสร้างความแตกต่างระหว่างมาร์คกับนักแข่งคนอื่นๆนะเพราะว่าบางคนก็เร็วได้ด้วยอาจจะเป็นยางมียาง soft ปนกับ medium อะไรอย่างนี้ไง แต่มาร์คเนี่ยก็คือเอายางใหม่ๆมาเนี่ยก็สามารถที่จะกดเร็วได้เลย ดังนั้นนะครับยางเซตนี้น่าจะเป็นยางที่ใช้แข่งขันนะฮะในพรุ่งนี้สำหรับ sprint race ครับ คาดว่าน่าจะเป็นไปประมาณนั้นนะฮะ คือถึงแม้ว่า ยาง soft ก็น่าจะมีอายุการใช้งานที่ทนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะฮะว่าเขาอาจจะวัดกันที่ว่าบางที สนามนี้เนี่ยอาจเรื่องของความการยึดเกาะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับที่คาตาลุญญาอะไรเงี้ยฮะสนามที่แล้วไง สนามที่แล้วนี่มันโอ้มันลื่นนะฮะลานไอซ์สเกตชัดๆเลยนะแข่งบางคนบอกเนี่ย ก็เลย อาจจะเอาเป็น medium หรือเปล่านะครับไม่จำเป็นต้องเป็น soft มา ยึดเกาะอะไรให้มันมาก ประมาณนั้นไหม แล้วในเรื่องของการขึ้นเนินลงเนินก็แทบจะไม่มีนะฮะ ดังนั้นก็เลยเห็น setting พระเอกที่ผมบอกไปนะครับว่ายางความแข็งระดับปานกลางเนี่ยอาจจะมีให้เห็นในพรุ่งนี้กันนะครับเอาล่ะฮะคงไม่ได้คุยอะไรกันเยอะหรอกนะเพราะว่าบทสัมภาษณ์หรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆที่เป็นเชิงวิเคราะห์นะฮะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ใน Facebook Fanpage นะครับจะเขียนตรงไว้ตรงนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอ่านไป พูดคุยร่วมพูดคุยกันได้นะฮะเดี๋ยวมันจะกินเวลาไปเยอะเพราะว่าฝนก็หนักระดับหนึ่งมันไม่หยุดสักทีหนึ่งนะครับทุกคนเอาเป็นว่านะฮะใครดูทันก็ขอบคุณนะครับทักทายกันมาใครดูไม่ทันก็พรุ่งนี้ค่อยแวะมาทักทายกันได้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนค่ำคืนฝนตกบรรยากาศนะฮะ <laughs> บรรยากาศชวนง่วงเหลือเกินนะครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกท่านครับ